มัน <laughs> เสียประตูง่ายลูกแรกอะเสียประตูง่ายแล้วก็ เรายังควบคุมอารมณ์ยังได้ไม่ดีที่สุด นะครึ่งหลังก็บอกว่าต้องกลับเพราะว่า เด็กจะอารมณ์เสียกับผู้ตัดสิน นะก็ตอนพักครึ่งก็บอกว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผู้ตัดสินได้เพราะนั้นเราต้องเอากลับมาให้ได้แต่เรายอมรับว่านักเตะต่างชาติเนี่ยเขาดีเบอร์ 19เนี่ย
มันเป็นรองเขาไหมในครึ่งแรกนะฮะ
เขา เกมจริงๆสูสีแต่จังหวะ การเสียประตูง่ายเสียประตูง่ายครับ
อาจารย์คิดว่าต้องปรับยังไงบ้างฮะ
ตอนนี้ จิตใจเนี่ยสำคัญที่สุด จิตใจสำคัญที่สุดแต่ก็เด็กก็แสดงเห็นว่า ไม่ยอมแพ้ง่ายๆถึงที่สุดก็สู้ถึงที่สุด
ครึ่งห
และเด็กก็กลับมาได้
ลังที่เราปรับเกมแล้วก็สามารถตีเสมอได้เนี่ยอาจารย์ตรงนั้นยังไงฮะ
จิตใจเกี่ยวกับจิตใจแล้วก็ กองเชียร์มีส่วนกองเชียร์ตามมาเชียร์เยอะเด็กยอมแพ้ไม่ได้นะจิตใจเนี่ยสำคัญที่สุดครับ
ถือว่าโชคช่วยไหมอาจารย์วันนี้ฮะ
ก็มาช่วยเพราะว่า มันก็ทั้งสองทีมอะเวลาเราเสียประตูก็เสียง่ายเพราะนั้นจังหวะได้ประตูจริงๆเราได้ประตูได้ประตูจริงๆ
คิดว่าหลังจาก เราเจอทั้งระยองเจอทั้งอยุธยาแล้วก็อ่างทองไปแล้วเนี่ยต่อไปเราก็จะเจอทีมที่ไม่หนักแล้วอาจารย์คิดว่าอย่างนี้ไงฮะ
ก็
เส้นทางของเรา
ไม่ เราต้องเก็บแต้มตลอดแล้วก็ไม่ประมาทละต้องไม่ประมาทคู่ต่อสู้เพราะว่า ทีมต่างๆเนี่ยมีการปรับเราจะไม่มองทีมไหนเป็นทีมอ่อนเราต้องรอบคอบตลอด ครับ